สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพาพี่ๆนะครับ ไปทำความรู้จักกับไมค์ Boya by M1 นะครับ แล้วตอนนี้ถ้าใครได้ไปแล้วนะครับ ก็จะมาบอกวิธีการนะครับว่าใช้งานยังไงต่อยังไงนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าไมค์ชุดนี้นะครับ ราคาถูกแต่คุณภาพดีนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับ ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ต้องมีตัวต่อนะครับ ซึ่งในชุดที่ท่านซื้อไปจากผมนะครับ 550 บาทเนี่ยมีครบแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับ อ่ะเรามาดูกันครับ สินค้าที่ท่านได้ไปนะครับ สินค้าที่ท่านได้ไปเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกตัวนี้นะครับก็คือไมค์ส่วนตัวนี้นะครับก็คือตัวอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้เอาไว้ ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะเรามาดูตัวแรกก่อน เมื่อท่านได้ไปนะครับ ท่านได้ไปท่านแกะกล่องออกมานะฮะเราจะแกะกล่องก่อนนะครับ แกะกล่องออกมาข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แกะออกมาเขาใส่ ในซองนะครับ หนังนะฮะน่าจะเป็น PVC นะครับอย่างดีเลยอ่ะ พอท่านได้ไปนะครับ สิ่งที่ท่านได้ก็คือไมค์ตัวนี้นะครับ ยาว บอกก่อนนะฮะยาว 6 เมตรนะครับ แล้วก็ผมจะมีถ่านตัวนี้นะครับ แถมให้นะครับ แถมให้ไปด้วยนะครับ 3 ก้อนด้วยกัน นะครับนะ แล้วก็พิเศษเลยถ้าใครซื้อกับผมเนี่ยนะครับ ท่านคือไมค์คือในชุดนี้นะครับเขาจะมีถ่านแถมมาให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวแกะไปดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ แกะไปเลยนะฮะท่านได้ไปท่านแกะออกก่อนนะฮะแกะออกมา แกะออกมาท่านก็จะ มาปุ๊บแกะออกมาครับนี่ฮะสิ่งที่ท่าน ได้ไปนะครับก็คือ นี่ตัวนี้นะครับ มีถ่านด้วยนะครับ มีถ่านด้วย ท่านไม่ต้องใส่ผมใส่ให้ไปเรียบร้อยนะครับ หน้าที่ของท่านก็คือเอานี่ฮะ ไอตัวฟองน้ำเนี่ยนะฮะ ตัวนี้มาใส่ก่อนเลยนะครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป พร้อมกับคลิปตัวนี้คลิปตัวนี้นะฮะคลิปตัวนี้ นี่คลิปดำๆตัวนี้เอาไว้ หนีบปกเสื้อเห็นไหมครับนี่ท่านก็เอาไปหนีบปกเสื้อได้ แต่ส่วนตัวนี้นะครับท่านจะเห็นว่าใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้เราไม่น่าจะได้ใช้นะครับเขาไว้ใช้กับเครื่องเสียงก็ไม่ต้องทิ้งนะฮะเก็บไว้ ทีนี้ครับ พอเราได้เรียบร้อย สังเกตครับวิธีการนะครับวิธีการ ใส่ ถ่านเข้าไปนะครับ คือท่านไม่ต้องใส่นะ ผมใส่ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จะเปิดให้ดูหน่อยนะครับ วิธีการนี่ฮะ นะครับ เปิดเข้าไปนะครับเห็นไหมผมใส่เอานี่ตัวนี้นะครับ เนี่ยพอเปิดออกมานะครับ นี่ท่านจะเห็นอย่างนี้ครับ ให้ดูใกล้ๆมองเห็นไหมนี่ฮะมองเห็นไหมมันจะมีตัวเกลียวนะครับ ตัวเกลียวกับตัว ไอตัวเนี่ยคือขั้วบวกกับขั้วลบนะครับเวลาเราจะใส่เนี่ยเขาจะมีสายตัวนี้มาให้ด้วย ตัวนี้เอาไว้เวลาเรา ดึงถ่านออกเนี่ยนะครับมันจะได้ง่ายนะครับอ่ะดูนะฮะง่ายๆอ่ะทีนี้ครับให้พวกเราดูขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับนี่ขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะ อันนี้นะครับเป็นขั้วบวกส่วนตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับให้สังเกตครับให้เรานะครับเอาขั้วลบเนี่ยตัวมีปุ่มๆเนี่ยนะฮะตัวนี้ นี่นะฮะฝั่งนี้นะ นี่หันเข้ากับตรงนี้ นี่ฮะหันเข้ามันจะมีที่หนีบอยู่ตรงนี้นะครับสังเกตเลยนะครับ นี่แล้วก็ดันเข้าไปเลย นะครับดันเข้าไป ดันเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับก็ปิดเลยหลังจากนั้น ท่านก็ปิดนี้ซะ นะปิดเข้าไป แต่ คือ ชุดแรกที่ท่านได้ไปเนี่ยนะครับจะมีฐานให้เรียบร้อยแล้วก็ผมใส่ให้เรียบร้อยถ่านก้อนหนึ่งใช้ได้ประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับ ประมาณนี้แหละ 5-6 เดือนนะครับท่านก็ใช้ได้ปีหนึ่งพอดีนะครับอันนี้แถมให้ฟรีสำหรับพวกเราชาวกิฟฟารีนนะครับอ่ะพอได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราได้ไปเรียบร้อยวิธีการใช้งานถ้าท่านใช้กับสมาร์ทโฟน นะครับถ้าท่านใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับให้สังเกตดูนะครับสมาร์ทโฟนที่จะใช้ได้เนี่ยนะครับApple ใช้ไม่ได้แน่นอนนะมันจะมีที่เสียบนะครับจะมีที่เสียบนะ จะมีที่เสียบเป็นแจ็คตัวนี้นะครับแล้วเราก็เอาตัวนี้แจ็คนะครับเสียบเข้าไปนะครับดันให้สุด นะครับดันให้สุดเลยนะครับดันให้สุด ดันเข้าไปเห็นไหมดันเข้าไปนะครับหลังจากนั้นท่านก็สามารถ ถ่ายวิดีโอของท่านได้เลยนะครับถ่ายวิดีโอของท่าน ได้เลยทีนี้ครับ ในกรณีที่นะครับเรา ต้องการทำคลิปวิดีโอโดยผ่านโปรแกรม OBS นะครับ โปรแกรม OBS เนี่ยมันก็ต้อง ใช้คอมพิวเตอร์นะครับท่านจำเป็นจะต้องมีไอ้ตัวนี้ครับจำเป็นจะต้องมีตัวนี้ไม่งั้นเสียงมันจะไม่เข้านะครับ ไอตัว sound card ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แหละหายากนะครับนี่ แกะออกมาครับแกะออกมาท่านจะเจอตัวนี้นะครับ วิธีการเราเสียบยังไงเราจะเลือกยังไงครับเขาจะมี2รูมาให้ครับมีสีแดงกับสีเขียวเห็นไหมฮะ สีแดงกับสีเขียวนะครับเราจะใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ เสียบกับ สีแดงเข้าไปครับดันให้สุดครับ ดันให้สุดนะครับแล้วท่านก็ไปต่อกับคอมพิวเตอร์ส่วนตัวสีเขียวเนี่ยนะครับ เราสามารถ เสียบหูฟังนะครับแล้วก็สามารถฟังเพลง แล้วก็ฟังเพลงได้นะครับเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้จะแปลงสัญญาณเสียงนะครับให้เข้าในคอมพิวเตอร์แล้วเราก็สามารถบันทึกวิดีโอได้เลยนะครับส่วนถ้าใครนะครับถ้าใครที่ ใช้โปรแกรม OBS ไม่เป็นในช่อง YouTube ของผมนะครับ ในเพจของผมเนี่ย ทั้งในช่อง YouTube แล้วก็เพจของผมเนี่ย ผมมีสอนไว้นะครับ ก็ลองไปเปิดดูนะครับ ลองไปเปิดดู ก็จะ เขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถถ่ายวิดีโอนะครับทำวิดีโอเนี่ยได้สวยเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ นะครับ ก็หวังว่าท่านน่าจะใช้เป็นอ้อลืมอีกอันหนึ่งลืมเลยเอาเรากลับมาหน่อย เรามาดูครับ นี่ตรงนี้มันจะมีปุ่มเห็นไหมมันจะมีปุ่ม ดูหน่อยมองเห็นไหมนะครับ มันจะมี คาเมล่านะครับกับสมาร์ทโฟน ถ้าเรานะครับถ้าเราใช้กับโปรแกรม OBS ก็คือใช้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยให้ดันนะครับให้ดันขึ้นไปที่คาเมล่า ส่วนเวลาเราจะนะครับ ใช้กับสมาร์ทโฟนก็ดันลงมาครับเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนเห็นไหมครับเขาบอกอยู่นะครับถ้าสมาร์ทโฟนก็ดันลงมาถ้าเป็น คอมพิวเตอร์ก็ดันขึ้นไปนะครับแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองนะครับโอเคนะครับก็น่าจะเข้าใจถ้าท่านไหนใช้ไม่ได้นะครับแล้วหรือได้ของไม่ครบนะครับได้ ไม่ได้ถ่านนะครับ2ก้อนนะครับ3ก้อน รวมเป็น4ก้อนด้วยกับของที่เขามาให้นะครับพร้อมกับตัวนี้ด้วยนะครับก็ ว่ากันมานะครับเดี๋ยวส่งตามให้โอเคนะครับ